HRV ครับปิดฝาท้ายไฟฟ้า เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย นะฮะ ฝาท้ายก็จะปิดแล้วเปิดผ่านตรงปุ่มด้านนี้ได้เลย นะครับ นี่ฮะกดอีกทีเปิด แล้วเดี๋ยวทดสอบระบบกันหนีบนะครับ นี่ฮะให้คนเข้าไปยืนนะฮะเอาไหล่เข้ามานะครับ นี่ฮะไม่เจ็บครับ นะฮะ ไม่แรงครับไม่แรงครับแล้วกดปิดตรงนี้ได้ แล้วก็กดเปิดจากตรงนี้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตรีโมทนะฮะ รีโมท สี่ห้าหก โอเคต้องกดเป็นจังหวะนะครับหกครั้ง แล้วกดเป็นจังหวะอีกทีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วก็เปิด โอเคครับ